สิบหกงวด
สิบหกงวด
ดังไปฮอดใต้พุ่นน่ะ
อาด
โยภาคใต้ถึงดังผู้เฮ็ดได้แปดงวดติดกัน
แต่ถ้าคลิปนี้ออกไปภาคใต้
อืม
คอยแจ้งเองงวดแรกก็ได้ล้านหางวดที่สองก็ได้สองล้านเจ็ด คอยขอสามล้านเขาบ่ให้
อืม
ค่ะ
ต่อมา
คำเตือนช่องนี้เป็นเพียงสื่อกลางในการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการเล่นการพนันทุกชนิด
ไต่ว่าซั่น เออ
อย่าเห็นหน้าอย่าเห็นหน้าอย่าเห็นหน้า
ป้า อันเป้านี่บอกปูสิบหกงวด
เพราะว่าหนึ่งปล่อยลูกหลานเขาจะ คันลูกหลานมาหลายจากย่านมันหน้าแตกนะก็เลยมาเบิ่งสักหน่อยนึง อยากมันถูกต้องนะอย่าบ่อยากเล็กมันเคลื่อนนะ
จ้า อันนี้ก็อยากให้
เฮ็ดแล้วบ่อยาก
สิบ
ก็อยากให้เคลื่อน
ผิดหวังนะ
สมัยก่อนนี่คือกี่งวดนะครับหลวงปู่ครับ
สิบหกงวด
สิบหกงวด
ดังไปฮอดใต้พุ่นน่ะ
อาด
โยภาคใต้ถึงดังผู้เฮ็ดได้แปดงวดติดกัน
แต่ถ้าคลิปนี้ออกไปภาคใต้อะยายส้มหนาวสั่นสะเทือน
อืม
เออยายพ่อข้างมาก็ปวดหัวแล้วแต่ยายเอ๋มาก็ปวดหัวแล้ว
ยายส้มยายเอ๋
อันไปฮอดภาคใต้
สั่นไปสะเทือนเลยอ้าวพ่อ
เออ
โอ
ปู่
อยู่ภาค
้
ชื่อนี้ชื่อนี้
ใต้ปู่ทำติดกันถึงแปดงวดค่ะพี่น้อง
เออ
สิบหก
ค่ะ
สิบหกงวด
ภาคเข้าสิบหก
บ่
ภาคเข้าสิบหก
เออปู่เราไปไต่เพิ่งมา
โอ
ทุ่งสงหุ่งเบิดอะทุ่งสง
้
จ้าป้าด
ดังสะเทือนเบิดอะทุ่งสง
งวดนี้ปู่สิ
หลวงตาเดิมนะ
ให้รางวัลที่หนึ่ง
แม่อึ้งไปเอา
ครับ
อืม
แม็กนั้นเนอะ
หลวงตาเดิมดังสถานนั่นแหละ
ปูสิให้ราง
ฮะ
ให้รางวัลที่หนึ่งเพิ่นถึงยืนคุ้ม
ถามว่าถือเลขกันหลายบ่ห้อยถือกันจน
งวด
เออ
งวดนี้จะให้รางวัลที่หนึ่งเลยเหรอครับปู่
จะมึงลมจมละอืม
มาคุมเองเลย
มาคุมเอง
คือว่ามันแล้วแต่บุญวาสนาลูกหลานทำเมื่อเจ้าดวงสิถือมันก็ถือเองมันก็ตอบยากเนาะแนวของมันนี่มันมีความแน่นอนรักกันในจังเนาะมันขึ้นเกี่ยวกับบุญวาสนาลูกหลาน
ค่ะ
ถูกสองล้าน
ถึกสองล้าน้
โอ
ป้า
สอง
คอย
ดถึก
ล้าน
แจ้งเองงวดแรกก็ได้ล้านหางวดที่สองก็ได้สองล้านเจ็ด คอยขอสามล้านเขาบ่ให้
อืม
ค่ะ
ต่อมาคอยว่าแท่งลูกศิษย์แท่งเอาเอง
ค่ะสร้างวัดอย่างเดียวเลย
ได้มากเขาบอกจากบาทเคยวัดปึ๊บ
โอ้
สร้างวัดอย่างเดียวเลยเหรอครับปู่
โอ
ส้ร้างวัดจังเดียวพวกเราจากบาท
สร้างวัดอย่างเดียว
โอ้
วัดตั้งงี้ไปถามอะไรครับวัด ถามว่ารู้จักหลวงตาเดิมไหมว้ายเดี๋ยว
โอ้ชื่อนี้นี่นี่ เขาย่านเลยเหรอครับปู่
กสิย่านอยู่แล้วทุ่งสงเจ้า
อืม คือปู่จะบ่เฮ็ดแต่ว่า
ปู่มอบหมายให้
ปู่ปู่ถ่ายทอดให้ลูกศิษย์เฮ็ด
ลูกศิษย์
โอ
ซึ่ง
อืม
้
เป็นครูบาอาจารย์ของน้องกุมาร
อื
ค่ะปู่สิบ่เฮ็ด
มคือ มอบหมายให้ลูกศิษย์ทำ
ค่ะ
โพเป็นเจ้าวาดแล้วไม่สามารถดูดวงทำโน้นทำนี้ได้ผิดกฎหมาย
โอ้ไม่ได้เลยนะปู่เนาะ
ก็ต้องมอบให้ลูกหลานเขาทำ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
พอเราปัจจุบันรับตำแหน่งเจ้าวาดแล้วจะไม่สามารถทำน้ำมนต์ดูดวงโน้นนี้ได้ คือเป็นแบบอย่างที่ดี
ครับผม
มันผิดกฎหมายสมาคมแบบ
โอ้แต่แต่ถ้าเป็นสมัยก่อนนี่คือว่า
ว่ายน้ำเองนะครับ
<laughs>
จักจักงวดกับปู่ถือติดติดกันได้คักๆ
เขาก็บ้ากันมากอ่ะเอาคุ้งงวดเลยเนาะ
เอาทุกงวด
ครับถูก
คอยให้เนาะ เขาเป็นหนี้กันอยู่นี่
อย่าลืม
หนี้อยู่หกล้าน
อิหยังกับพระนารายณ์
อ้าวจะมาน้ำข่อยสามมือกับพ่อดอก ใส่สามมือครับ ได้สิบกว่าล้านจบเศร้าดอกสูเพชรมัดกูด้วยเขาสั่งสลาแล้วตั้ง
คือคือปู่ได้โชคได้ลาภมาส่วนมากปู่มาสร้างวัดอย่างเดียวใช่ไหมครับปู่
ผมไม่เคยเอาเข้ากระเป๋าเลย
โอ
ให้กรรมการหมดเลย
้
อืมสร้างวัดอย่างเดียวอืม
กินไม่เอาสักบาท
ครับ
อืม
อืม แนวทางนี่เอาแบบไหนครับปู่นั่งสมาธิเอาหรือว่าไงครับสมัยก่อนนะครับ เอฟ ซี คือสมัยก่อนเดี๋ยวนี้ปู่ไม่ทำแล้วเนาะ
ค่ะสมัยแต่กี้
คือสมัยก่อนหลวงพ่อนี่เป็นเณร
ครับ
ไปนั่งในป่าช้าไปดูหลุมศพ
ครับผม
ก็เลยมองเห็นตัวเองเป็นซากศพ
อ
เห็นคนือื่นเป็นซากศพหมด
ม ครับ
ต่อมาก็เลยฝันไปเที่ยวนรกสวรรค์ได้
ในนิมิตใช่ไหมครับปู่
อืมฝัน
ฝันครับ
ฝัน
ฝันแกว่า
ไปเที่ยวก็เลยไปเรียนวิชากับท้าวเวสสุวรรณ
อืม ครับ
คือวิชาปากกระดาษได้มาจากท้าวเวสสุวรรณ
ครับ
ได้มาถ่ายทอดพระโอษฐ์
ปู่ให้เบิกทรัพย์บูชาท้าวเวสสุวรรณ
ได้มาจากท้าวเวสสุวรรณโดยตรง
เป็นมีท้าวเวสเพิ่นว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่ง อืม
คือใครเป็นคนสอนหลวงพ่อท้าวเวสสุวรรณ
ครับ
ค่ะ
พระคาถาบทนี้ อีกหลายบทที่ท้าวเวสสุวรรณสอน ก็หมายความว่ามันไม่มีในตำราหรอก
ครับ
เป็นพระคาถาที่แปลก
อืม
ๆมันก็พูดยากนะสิ่งเหล่านี้นะ มันเป็นของรู้เฉพาะตน
ครับ
ถามว่านรกมีจริงสวรรค์มีจริงเทวดามีจริงเวรกรรมมีจริงทุกอย่างมีจริงหมด แต่ไม่สามารถมองด้วยตาเปล่าได้
ครับ
แต่ใช้จิตสัมผัสได้ ถ้าบางคนฝึกจิตแล้วสัมผัสได้สิ่งหนึ่งครับ แต่ว่าข้อแรกหนึ่งต้องมีศีล สองสมาธิสามปัญญา
อืม
พื้นฐานถ้าใครอยากสำเร็จตรงนี้นะ
ครับ
ศีล สมาธิ ปัญญา ข้อต่อไปต้องถือให้ได้ หิริความละอายใจใจโอตตัปปะความเจตบาป ข้อสุดท้ายพรหมวิหารสี่ต้องแน่นเมตตากรุณามุตตาเบกขา ถ้าใครถือธรรมกันได้นะสุดยอดเลย ฆราวาสก็ทำได้พระก็ทำได้
ครับ
ศีลสมาธิปัญญาหิริความละอายใจใจโอตตัปปะความเจตบาป พรหมวิหารสี่ เมตตากรุณามุตตาเบกขา เจริญมากๆยิ่งแผ่ยิ่งได้เมตตา เมื่อเราแผ่เมตตามากจะเป็นรักใคร่ของเทวดา ข้อสำคัญห้ามโกหก
ครับ
ทำอะไรให้มีสัจจะ หัวใจสำคัญคืออย่าโกหกโดยเด็ดขาด
อืม
มันถึงจะขลัง
ครับผม
เขาเรียกว่าเทพอำนวยอวยชัยเทพอำนวยอวยพร
อืม
แล้วพับคาถาเสื่อมหมดครับ
ครับผม
อ่าเรื่องจริงเรื่องนี้
ตอนตอนนี้ปู่กำลังสร้างอะไรอยู่ครับผม
หลวงพ่อโครงการจะสร้างพระวิหารพุทธเจ้ายี่สิบแปดพระองค์ ก็เพิ่งทอดพระป่าไปเมื่อวันที่ยี่สิบเจ็ด
ครับ
ก็ผู้พิพากษามาสาม พลเอกมาหนึ่งผู้บังคับการมาสอง
อืม
และเจ้าภาพก็คือ
อืม ครับผมไม่ต้องเอ่ยชื่อก็ได้ครับปู่ครับ
พลโท
ครับปู่ไม่ต้องเอ่ยชื่อก็ได้ครับ
นะครับ
ครับผม
อันยอดยอดเนี่ยปู่
ยอดยอดเท่าไหร่นะครับปู่
เขามาเยี่ยมพ่อได้แค่สี่แสนสี่
สี่แสนสี่
สี่มีมีปลายไหมครับปู่
ฮะ
มีปลายไหมครับ
พิเศษปลายมันบ่
มันทั้งหมด วันที่นับได้สี่แสนสี่หมื่นเก้าพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสี่บาท
อืม สี่เจ็ดสี่
สี่เจ็ดสี่ครับ
โอ้เลขสวยนะปู่เนาะ
สี่เจ็ดสี่
อืม
เอาแต่ปลายมันเนาะ
สี่เจ็ดสี่นะครับ
อืมปลายมัน
สี่เจ็ดสี่
คือ
แต่สี่สี่สวยนะ
ซีซีก็สวยได้หนึ่ง
ตัวตัวไหนนะครับปู่
สี่สี่
สี่สี่สวยนะครับ
ซีซีเออ
โอ้สี่
ออกสี่สี่มาพอถึงจักบาทยังลืมกลับ
<laughs> อืม คือถ้าเป็นสมัยก่อนนี่ปู่ทำเองเลยนะฮะ
ชงเองครับแต่วันไม่ได้แล้ว
ครับ
เป็นเจ้าวาดแล้ว
อืม ก็เป็นปริศนาธรรมนะครับ เอฟ ซี ครับเป็นปริศนาธรรมเนาะ
ยอดเงินเพิ่นยอด
เป็นยอดเงินนะครับเป็นยอด
ยอดเงินแต่
เงิน
เงิน
ว่าปูว่า
เออ
นะฮะ
ซีซีงาม
อืมยอดเงิน
ซีซีงามเลยปู่ว่า
สี่แสนสี่หมื่นเก้าพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสี่บาท
<laughs> อืม
เมื่อวันที่ยี่สิบเจ็ด
ครับ
ลูกหลานเขามาเยี่ยม
ครับ
นี่ยอดเงินปู่นะคะ
อืม
ยอดเงินปู่นะคะวัดกุมารทอง
ยังไม่ได้จุดธูปเลย เดี๋ยวดูกล้อง
แต่ว่ามือนี้โปสิงามบ่อยพลาดนะ
แม่จุดโตด้วย
ครับ
ให้เขา
โอ้แต่ว่าจะ
แต่ว่ายืนคุ้มเอง
วันนี้ปู่จะมาคุมเองเลย
ใช่
จะไม่ให้พลาดเลยใช่ไหมครับปู่
จะพยายาม
จะพยายามนะครับ โอ้ อันนี้ก็คือเป็นประวัติของท่านนะครับท่านเล่าให้ฟังนะครับ
นะให้พระโอขึ้นแก้วน้ำเสร็จ
เอฟ ซี ครับ
ขึ้นดอกไม้ขาว
เป็นครั้งแรกนะฮะที่ทางช่องได้มาถ่ายทำเป็นครั้งแรกนะครับ
หกสิบเก้า
ปู่ก็เล่าประวัติสมัยก่อนให้ฟังนะครับ ว่าที่มาที่ไปเป็นแบบไหนนะครับ ที่ มีปัจจัยมา บูรณะวัดเป็นยังไงนะครับ
ซุ่มไอ้คุณใสเขาแล้วขาดเบิดนั่นแหละ
โอ้
ไปสิบวัดแล้วบ่ขายมาหาเพิ่นละขาย
อืม
ครับ อืม เดี๋ยวเราก็จะพาไปดูตัวเลขของหลวงปู่กันเนาะ เบิกทรัพย์ขอกระดาษหน่อย
เดี๋ยวหน้าปูออกเด้อ
ครับไม่เห็นครับปู่ครับ
ตัดออก
เห็นแต่สบง
เลขตรง เลขตรงก็เบิกทรัพย์เลยปู่
ได้ได้เห็นแต่เสียงแล้วครับปู่
ไปซื้อเลขตัวนี้ล่ะ
ฮะ เออ
นี่นะครับ
ถามของเทวดา
เป็นแนวทางเท่านั้นนะครับผมอันนี้ของหลวงปู่นะฮะเป็นยอด
เอาเออ
พระป่านะครับ เป็นยอดพระป่าเนาะ แล้วก็เป็นแนวทางเท่านั้นนะครับผม